วันนี้สังคมเปิดใจกับความหลากหลายมากขึ้นแล้ว เรารู้สึกยังไงบ้าง ไปฟังกัน
หนูดีใจที่เห็นทุกคนรักกันแบบไม่ต้องปิดบังอะไรแล้ว
ก็ดีค่ะที่ตอนนี้มีคู่รักที่แต่งงานกันแบบได้ความหลากหลายทางเพศมากขึ้น
อืม
ก็รู้รู้สึกดีใจเนาะที่แบบว่าทุกคนเปิดเผยมากขึ้น แล้วก็กล้าที่จะยอมรับกันและกันมากขึ้น
ตอนนี้สังคมเปิดกว้างแล้วนะคะ ยิ่งเดือนนี้เป็นเดือนแบบ Pride Month ด้วย เพศทางเลือกต่างๆ ก็ได้ออกมาแบบแสดงศักยภาพกันเยอะมากๆเลย
แล้วมีอะไรที่อยากจะเปลี่ยนเพิ่มอีกไหมคะ
หนูอยากให้ทุกคนออกมาใช้ชีวิตกันแบบไม่อายใครเลย การที่ทุกคนรักกันมันน่ารักมากๆ หนูอยากเห็น
น้องก็น่ารักเหมือน
ขอบคุณค่ะ
ผู้ใหญ่เนี่ยบางทียังไม่เปิดรับเรื่องนี้เท่าไหร่ยังมีเพื่อนรอบตัวที่แบบเป็น แอล จี บี ที เหมือนกันเขาก็ยังต้องปิดอยู่บางทีสังคมที่เป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
ผู้สูงอายุเลยเนี่ยยังไม่เข้าใจ
ไม่ได้อยากจะให้เปลี่ยนแต่แค่อยากให้ทุกคนแบบลองเปิดใจกันมากกว่านี้ไหมเออเวลาใครจะทำอะไรเราอยากให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็น character ของเขา
คือทุกครั้งที่มันมีการเรียกร้องว่าเป็นเรื่องของสิทธิเนี่ยพอเป็นสิทธิที่ชายและหญิงควรจะได้ เขาก็จะเรียกร้องทำเพื่อตัวของเขาเอง ก็ไม่ต่างอะไรกับพวก แอล จี บี ที เช่นพวกเราอะค่ะ เวลามีทางเลือกที่เราจะสามารถเรียกร้องหรือว่าเป็นกระบอกเสียงได้ เราก็อยากจะทำเต็มที่ให้กับเพศของพวกเรา
โอ้โห ได้ฟังแล้วรู้สึกว่าสังคมเราน่าอยู่ขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ ขอเป็นพลังให้กับทุกๆความหลากหลาย ได้มีที่ยืนอยู่ในสังคมอย่างเท่าเทียม